ครับ ก็ หลังจากออกแดดได้สอง สามมื้อกะ จะให้เบิ้ง ผักบุ้งออกแดดแล้วสองสามมื้อแล้วก็ผักกาดหินออกแดดแล้วคือกัน ครับผม สวัสดีครับมึงดู งามบอออกแดดแล้วเนี่ยออกแดดส่วนว่าซุ่มซุ่มนี่ใส่หางดิ ปลูกห่าง ปลูกห่างเห็นมั้ยนี่ สองแปลงผักบุ้งนี่นะ ออกแดดแล้วนี่ออกแดดแล้วนี่ นี่ครับนี่ออกแดดแล้ว ห่างเนี่ยห่างเนี่ยหน่อยนึง เนี่ยครับกำลังขึ้นเลยครับนี่ กำลังงาม เดี๋ยวมาเบิ้งผักกาดหินครับบัดนี้ ผักกาดหินนี่ เออนี่เป็นไงผักกาดหินนี่กำลังงามเลยครับ สี่แปลง ห้าแปลงหกแปลง ครับ หนึ่งแปลง สองแปลง หนึ่งแปลงสองแปลงสามแปลง ผักกาดหินครับกำลังงามครับเมื่อครับนี่ งามคักที่นี้ผักกาดหิน อันนี้ทุเรียนกำลังขึ้นทุเรียนกำลังงามคือกัน สองต้นต้นหนึ่งกำลังขึ้นทุเรียน เห็ดเห็ดไว้ครับ สี่แปลง งามๆเลยผักกาดหินครับ สี่แปลง อันนี้แปลงนี้กะ แปลงนี้กะ ฝนตกใส่ เอาบ่ได้เอาเข้าห่มเนี่ยแปลงนี้ฝนตกใส่มุนเอเล่เลย <laughs> ที่แปลงนี้อันบ่มีผู้อยู่บ้านบ่มีผู้เอาของห่มให้อันแปลงนี้ก็งามอยู่ ครับ ครับ ผักบุ้งผักงามครับเดี๋ยวถ้ามัน ได้ดีจังใดเดี๋ยวผมสิ อ่า เดี๋ยวผมสิอันให้ให้เบิ่งเดี๋ยวเอาไว้น้ำรอเฮียนรอหยังเฮานี่ <laughs> เดี๋ยวคันมันได้ ดีจังใดเดี๋ยวผมจังสิ สาธิตการปลูก ให้เบิ่งผักกาดหินเด้อ ครับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ขอให้อยู่ดีมีแห้งสุผู้สุคน ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ